สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ วันนี้ ย่า จะเป็น เชฟ คั่ว อะไรนะ อะไรนะกบชโย กบชโยกบชโย
ชโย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  ไหนร่วงแล้วบ่
ยังไง
เหรอ ไม่เป็นไร มันเป็นพันธุ์ของมัน เออพันธุ์ใบใหญ่ๆนะก็ได้หัวใหญ่ๆนะ เอาลงมาจับหางมันออกในบัด
ก็ดักพลาดไปเลย
มันเป็นหยังมันเป็นท่านอยู่หยัง
บอก ที่อุ่นปีกไก่ไปเห็ดตา
อ้าวกระดองออกจาก นี่แล้วมัน
นั่นแหละ สิบหกตัวแล้ว
สองตัวแล้วกระโดดไปแล้ว
อืม
ไปโยโฮฮิวไปแล้ว
ขาก็เสียก็ก็
อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้ว มายามา เอามาซื้อเค้กไซโย
เอาเดี๋ยวเอาใส่โต๊ะ
อันนี้บอก
เออเออ
มันอะไร
มันเป็นหยัง
มันมันเป็นพลาสติก
บ่เอา
ได้แล้ว เขียดไซโย
อยาก
สั่งลงมาก่อนหนึ่ง
ฮะ
ว่าอันนี้ ย่านต่ำ
ตะปูนะบ่เอาเอาเอามันออกสะก่อน
อืม ว่ามันตะปูดอกเขียนไหม
เอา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 ภาษาเป็นใครเกี่ยวออกไปก่อน
เอาออกก่อน มันอันนี้มันเคลียร์ออกก่อนมันอันนี้มันควัน
มาเกี่ยวออกมา
อืมเคลียร์ออกก่อน
อุ้มตื่นละหมดเอาเสร็จนั่นไว้
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
เออเอามัน อืม ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ย่าชีพ
กิน อืม
เคลียร์เคลียร์กบเคลียร์เขียดกันได้แปดนาทีแล้ว
กกอกกดไลค์
เคยกินอยู่บ่
ฮะ
เคยกินมาป้าไทยบ้าน
บ่ลองแกงหัว
อืม
ซิมเบิง
มันแซ่บเลยแหละเนาะ
ซิมเบิง
มันหอมมันคือดี
เฮ้
จะอะไรติดใจ
เฮ้
แก อืม อร่อย
กินกัน
อร่อยกว่าหนูสามตัวไปเก็บมา
ไฟไหม้แล้ว
อืม
มาละ
ไม่กล้ากิน
ร้านอีอ้วนสี่สิบบาทผักกับบ่มี
เออลาอีอ้วน
ร้านไปเนี่ย ขายแพง ถ้าของมาซื้อก็มี
ค่ะ
นี่อีเอาไปให้อีโป
ใส่
อะไร
ปากมาเสาลง
เกียด
เกียดแล่นมาใส่ฟ้าลงไฟ จัดอะไร
ซื้อมาหรือทำเองภาษา
ซื้อข้าวดีข้าวก่อนบอก
ตับลงไปนี่แหละ
ฮะ
ซื้อ
ซื้อมา
ซื้อ
ป้าเบี้ยวซื้อมาส่งมา โลละสามโล
เอามันก็ต่างประเทศ
โอ้แพงกว่าหมูอีกเนาะ
ใส่เกเนี่ยที่ว่าเขาก็ได้ระดับ
การหยิบ
มันแห้งไง
ไทย
เออ
โอเค
เขียนแห้งมันจะต่างประเทศคุณจะไปบ้านเนาะ
อืม
นี่ป้าไม่ได้ระดับที่เลย
แอน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
ปิ้งใบนะจะลอยมันก็ออกมาเนี่ยมันใหญ่
ข้าวอีกคือเก่าเลย
เออนี่แหละ
มื้อนี้มันย่างหมา
ฮะ
ได้หมดเลย
ขายด้วยมัน
วันนี้วันศุกร์เนาะ
ข้าวอี คือเก่าแล้ว
มื้อนี้
มันพระ
โรงเรียนโรงเรียนยศเขาเจ้า
พักเที่ยง
เขาเจ้าบ่ขาย
เออแม่น
โป๊ะโป๊ะ
มาแล้วมันเลยมาขายนะเรียนเดี๋ยวคนกลายไปกลายมา
ก็หากินแล้วแล้วซีนแดดเดียว
มันขายดี
แต่หมาแดดเดียว มารถหมาเอรถเหยียบหมาว่าน
อืม
หัวมันยิ้มปุ้ยๆบ่อยู่ก็เริ่ม
มันขายรอบใบ
แต่รถใหญ่หมดแล้ว
ทำมากก็คิดกรีดยาง
ไปเฮ็ดอยู่หน้าคน
กลัวถึงมา
ฟาดชนแหงปานน่ะเนาะเซ็ตความหมองเลย
ว้ายมันเรียนให้รอรถเนาะ
เนาะ บ่ได้ยินหรอ
มันเรียนมาหารถอ่ะ นี่แอ้งหน่อยหนึ่ง
ลาย
มีใครตอบเข้าไปยังเนี่ยป้าส่งอะไรมานี่ เปิดดูกันหรือยัง
นะป้าท่าบ้านมาไหม
อะไรกินเลยเดี๋ยวกินแล้วก็มาเนี่ย
แอนเนี่ย
เอาก็กินเจเมื่อกี้
นี่หรอบ่ ต้องยากไม่ต้องยาก
ไม่ใหญ่กัน
แล้วเขาว่าบ่ส่วนเนาะแขก
เพราะว่ากินข้าวก็บ่เอิ้นได้
เออมารยาทค่ะ
บ่ได้ใหญ่
เหนียวเข้าอันนั้นน่ะเออ
ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวอันเหนียวโพด
บ่เหนียวคือบนหนึ่งข้าวเจ้าให้กิน บ่เหนียวเลย หนึ่งข้าวเจ้ากินนะ
เจ้าสิได้กินข้าวอิ่มอยู่บ่
เขาเผาแข็งไหม
เขาไม่ได้กินข้าวไป
เมื่อบ้านก็ละมีแต่หมูแท้เจ้าบ่มาค่ะ
เออก็ก็มีไปแต่ภารกิจก็ยังมีอะไรสามแล้ว
ค่ะ ว่ามาเอา
ซ้ำนี่ละก็หนึ่งก็เอ็ดเวสองก็เอ็ดกินสามก็เอ็ดกินข้าว
เผาส่วนมา บุกไปครับ นี่อะไร
คนมากินมอไซค์มาเราบ่มา
เดี๋ยวกันขี่มอเตอร์ไซค์นะป้าจะหน้ามา สิ้นเกี่ยวกับเพลงเพลงมา
ถ้ารถกระบะรถเก๋งเราเราก็สิมาเด้ มอไซค์อย่างมึงจะมาเขาสิมานำ
ตอนเบ่งบายมากคัด
อะไรกินยางมากกับมากนะ
แต่มันไม่ได้เลย
ฮะ
เจ้าแล้ว
คือบ่ลูกสั่นอิ่มเลย อ่า มาตอนยิ้มมานี่นั่นน่ะ
อันนี้การเพื่อนมา
การเมื่อคืนนี่ผมจะไปแล้ว
การมาขึ้นนี่บ่นี่ มันท่านซุกบ่ละสั่นน่ะ
พอเรียบร้อย
ฮะ ซุกแล้วบ่
ที่มันเขาเจ้าเฮ็ดได้ดี
เฮ็ดยังได้ดี
ใส่เขียนเนาะ
โอ้เขาใส่เขียดนอกได้ดีบ่ไหวก็ได้ดีมันก็บ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วใส่เขียดน้อยก็ได้อยู่ได้ดีแล้วเนาะ
ใช่เขียนมาขายเหรอ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดคัก
เออเขาจะเฮ็ดผักนะ
อืม
ก็น้อยๆเขาก็เฮ็ด
ตัวนี้น้อยเขาก็เอ็ดเรา
เปียกก็จะกินหลาย
อืม
ว่าอย่างนั้นเขาลวกนะ เขาลวกน้ำหอม เขาก็มือยิก
เม็ดเอาเนาะ
ตำกระปุ่นอย่างเนี้ยเอาตำมะฮุ่งอย่างเนี้ยกระปุ่นใส่น้ำ
ป้าเนี่ยว่ะ
ทำฟังไว้
ออมก็ทำถูก
น้ำปลาเลยน้ำปลา
อ้าวจางบ่
ก็ถือว่าใส่เกียว ใส่เกียวครับ
แต่
แกน่ะรู้ความรู้เยอะกว่าฉันยายจะสอนอีก เสือดู รู้กว่าเราอีก ก็เราไม่อยู่ที่ไหน ตกลงสอนใครกันเนี่ย
เราไม่กินเหรอ ฮะ
โอ้
เราไม่กินเขียดบ่
ค่ะ
กิน
เสียเวลาฉัน
เจ้าระวังไว้เด้อ มาแรกแล้วมานั่งเล่นอยู่หลังเพื่อนเจ้า
เราก็มีตัด
แล้วนั่งแบบนั่งมาแรกเราจะมานั่งกินเบียร์แล้วมากับป้อมป้าให้บ้าน
เรือหน้ากากเรือมา
ไม่มีหรอก
เอาห้องน้ำเลย
อันแอดมินน้อยเป็นบางอย่างของประตูเปิดเองได้
ดูเรื่องน้องเบิร์
ประตูมันเปิดเองได้
แล้วมาตรงป่าให้บ้านเราถ้าเป็นเมื่อนี้
เฮ้ยกลัวตัดลมพัดมั้ย
เจ้าเจ้าขึ้นเบื้องดีเด้อ ตอนป่าให้บ้านได้ไปแล้วเราบอกให้เป็นอย่าง อืม พอเราขึ้นน้ำป่าในบ้าน พอป่าในบ้านไปปุ๊บเราก็ใจขาด
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แล้วก็ดินมาตรงแบบนี้ แล้วก็ดินมาตรงป่าในบ้านแล้วขึ้นน้ำ